สบายดีพ de so de so so ี่น้องสุขุสุขุนมาพบมพโอกันสืบต่อสืนเคยมาเนี่มาพากันอันนะพี่น้องมาเบิ่งเรื่องที่เสียบอันนะหยอดมมงวงเนาะหยอดมมงวงพันดีเนาะแนวบางย้ายเนาะก็เลยสิมาได้สืบต่อเนาะต้นต่อหน่อยๆพอดีพอกันกับอันนะก็หยอดมมงวงเตียวพันดีตัวนี้มันต้นทั่วไปพี่น้องก็เลยมา เสียบให้พี่น้องเบิ้งมาแบ่งปันข่มหให้เบิงเนาะบริยากราซาพี่น้องที่เขามีหยอดหยอดดีๆหยอดหนึ่งแล้วก็มีต้นทั่วไปมะม่วงบ้านเอาม่วงนังม่วงยังกระไดเนาะเขาก็เลยมาเสียบให้มันได้อ่าต้นพันธุ์ที่ดีเนาะมาเบิงน้ำกันก็มีหยอดอานาอุปกรณ์ก็มีหยอดอานาม่วงแล้วก็มีมีคาเตอร์เนาะน้ำกันต่ขาดบ่ไรก็ม็นเรา กรอิปเนาะไว้เสร็จไว้สิใส่กับอันน่ะมีกระเตขาเสือแล้วก็มีเสือฟางพี่น้องเสือฟางบริยัยหน,น่อยๆสั้นๆสำเ,เ,เนียแหละ,นหะออเนาะเฮาวบอใส่อันน่ะเทปกระได้ขากระไดอีกทงยางเนาะไว้หุ่มบัดหลังจากงฮาตอนแล้วไว้หุ่มลงต้นต่อเนาะเอามาเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องขั้นตอนใดๆเนาะให้เบิ่งละเอียด อีตีเสียบยอดมังม่วงเนาะเฮาก็เลือกยอดที่มีตาใกลจะออกออกยอดเนาะออกใบออกยอดนั่นแหละเนาะเฮาก็มาอนามัยดเฮาก็ีดมีเตเฮาก่อนอาเสือก่อนบ่ให้มีเสือละาามมีละเอียด ก็คอยเสือนแปลงอาณาหยอดดีๆเนาะพี่น้องแปลงดีๆเนาะลหลายคนอาจจะหูมาแล้ว ผูปทัณห์หัวก็ติดตามเบิ่งเนาะในสองของผู้คาเนาะสองเกษตรผสมผสานเนาะพิมพ์ภาษาลาวเข้าไปว่าเกษตรผสมผสานจะเห็นสองของผู้คาเนาะก็ติดตามเบิ่งแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนาะซอยเป็นกำลังใจให้ภูคากำลังเห็นสองยูทูบใหม่พี่น้องอ่ะได้ก็แล้วเอาก็มาตัดออกเนาะเน่าโพดเอาตัดออกตอนนี้เนาะพี่น้อง แล้วก er no. um, no. ็มาได้ต้นต่อต้นต่อเเลือกปาีิก็ไไ้เนาะตัดทิ้งเลยพี่น้องีนแมนแบบแบบวิธีเสียบยอดมันก็ได้มีมีสพาะตัดมันก็แหงดีครับพี่น้อง แต่ผู้ขาว่าท่านมีท่านได้สื่อก็เลยใส่สิ่งที่มีแล้วเนาะให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะแล้วก็มาพาเอามาพ่าเอามาพา,อ,า,า,พาอย่างง่วงค่อ,คอยๆพี่เนอะ ย,ย่เบียเขาไปเลยเอาวดวงไห่พาลงนั่งเส้นไปน้ลง พาลงซื้อๆเราพี่เนาอะไรเงี้ยหลังจากเขาพาหยอดมันแล้วเนาะเขาก็มาพาต้นมันแล้วแล้วเขาก็มาพาเอาปาดปาดหยอดมันเป็นปาก,ปากสลามปาดทั้งสองด่านิ่นปากสลามเนาะเสือนกลับไปกับเนาน หลีเลี่ยงบ่ให้เอามือหลังจากปลาแล้วหลีเลี่ยงบ่ให้เอามือมาจับเนาะมันสิติดเสื้อโลกพี่เนาะเดี๋ยวมันสิเกิดเสือละเสือละเสียดเหย่อนเน่าบอกเกิดสัมเนาะเขาก็แทกเบื้องปากบาดท,ที่เขาพาลงไปเนะาะเขาพาลงลึกเขาก็นะปาดบาดอ่าลงเงีย้ๆๆยงๆอะไรเนี่ยสัน่นเขาก็าเอาตามสัน่น พี่้องบริยัง่งหลือเขากับสิวิธีใส่เท่ากับสิใส่ด่านได้ด่านหนึ่งให้มันเขากันดีเนาะสิกเดินได้ด่านหนึ่งเขากันดีประมาณสามอาทิตย์เนาะสามอาทิตย์เท่าเบิ้งน้ำกันเดี๋ยวจะมารีวิวเบิ่งอีกสามอาทิตย์ว่ามันสียดพผลบ่เนาะ เปิดนำกันเลยพี่น้องเอาหลังจากได้แล้วเนาะเราก็ใส่เสือฟางนี้แหละมัดเลยพี่น้องมัดให้แน่นนมัดเข้าในา่นแน่นเลย เพราะว่าจะมัดแน่นๆกับสิบปากบาทให้มันเขากันจะเขียนแน่นๆแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือมาให้มันได้มันแน่แนๆพี่น้องอย่าให้รวมรวมแล้วมัวมมนสะปิดติดน่ะได้แล้วก็ปบบาดอันนี้ทิม้มรถพี่น้องนอกจากนั้นขาดไม่ได้ก็คือใส่ทงยางทงยางง่วมเพื่อบ่ให้น้ำเขาปากบาด ฐาน้ำขอบประปาดเลยโอกาสเสี่ยงเนาะโอกาสเสี่ยงในการเกิดเสือ่อราหรือว่ามันสตายมีสูงพี่น้องเน,ะะะนาะเกษตรนาต้องใส่ทุกอย่างงหมดประหยนน้นนนนลผลไหลประมาณ สามอาทิตย์ทำมาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งพี่นอ้องหลังจากมันปุ่งยอดบริยะติบริษัท บัตรสำนัขั้นตอนการนา่นาเสียบยนอ,องมอง่วงเนาะ,นะถ้าผู้ได้มักก็ขอให้กดไลค์เนาะถ้าผู้ได้ใส่ขอให้กดแชร์ถ้าผู้ได้มักแท้ๆอย่าลืมกด subscribe อยู่ใต้กองคลิปของข้าพเจ้าเนาะและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปที่มันเด้งขึ้นเนาะก็ขอขอ,ขอมขอบใจอีกทีหนึ่งเนาะเอาขอบใจ ขอาเวลาเอาอนนีไปเก็บเปิพี่น้องบายบาย